เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูช่องผมด้วย ซึ่งต้องขอขอบคุณสำหรับยอดวิวยอดไลค์และยอด sub ทั้งหมดที่ติดตามมาในตลอดช่วงที่ผมปิดเทอมและนั่งทำคลิปมาตลอดนะครับ ซึ่งแค่จะบอกว่าผมใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเหมือนตอนยังปิดเทอมอยู่ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ในตอนที่ผมเปิดเทอมจะมีคนสนับสนุนเกมมาให้ ซึ่งรอดูเกมใหม่ได้เลย และไม่ใช่ Roblox แน่นอนขอบอกไว้ก่อน เราจะมีเกมใหม่ให้รับชมกัน ซึ่งเป็นเกมที่คุณภาพดี แล้วก็น่าจะมีคนเล่นกันไปเยอะแล้ว <laughs> ซึ่งผมก็น่าจะเพิ่งมาได้เล่น แต่รับประกันได้ว่าสนุก เพราะว่าผมไม่ได้ไปคนเดียวเกมนี้ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเกือบทุกที ใช่ใช่ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเกือบทุกที แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือลงคลิปน้อยลงมากๆด้วย น่าจะติดเรื่องเรียนเยอะมากๆ เพราะผมต้องตั้งใจเรียน ก็ไม่ได้มีอะไรให้ฝากแค่นี้ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับยอดทุกยอดที่ทำให้นะครับ แล้วก็อยากจะฝากถามเผื่อใครดูจนจบก็ใครนั่งปั่นวิวจะถึง300ผมงงมากเลย <laughs> ทุกคนอยากรู้เลย ใครเป็นคนทำอย่าลืมมาคอมเมนต์ในช่องเลยนะ